เออ ไอติมภาคไปด้วยภาคสองนี้ต้องไอติมภาคแล้ว
ไม่เอา
อ่าที่นี่เราก็ได้ออกจากสถานีอนามัยมาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเข้าบ้านหัวต้ง
ที่ล่าสุดที่ห้าไปไปเอลอะฮะไปเอลบ้านยาย ที่ล่าสุดนะ
เดี๋ยววันนี้จะจัดคณะ
ห้าไปเอลนะไปเอลคน
ทัวร์
ระยอง
อ่าไปเที่ยวที่กาด กาดอบตกาดวันจันทร์นะครับ กาดอบตนี่เขาก็จะจัดทุกวันเลยมันก็ทุกจันทร์แหละ อ่ะ
อ๋อมันก็คุณพูดแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าไก่อะ
ทุกจันทร์ใช่ไหม
ไม่รู้
ไอ้ปาล์มซื้อนั่นบ่ ปาล์มซื้อของเล่นบ่ ซื้อยังของมันจูเนียร์
โอ้ยซื้อของเล่นแล้วต้องมาใจสันยังขามา แม่งอ่ะ ซื้อขนมอย่างนี้จะดีกว่า
เห็นเบเบแล้วตัวสั่นเนี่ย เห็นเบเบแล้วตัวเยอะ
เอาปาล์ม
ถ้าใครซื้อของเล่นเนี่ยหันจะได้ตังสาว
ควบควบเขี้ยวหัก ฮะเขี้ยวหัก
เออ ไอ้ที่มาซื้ออย่างนี้ตังสาว
ซื้ออันนั้นแน่ที่มันเป็นนั่นเรื่องของจูเนียร์ฮะเนี่ย
ซื้อของกินหรือซื้อของเล่นดี ฮะ
ที่มันมีเสียงไงหาเดี๋ยวนี้เออวะ อ๋อ
อัน
ข้างที่เรียกว่าสิบห้าบาท ข้าง จูเนียร์ฮะ อันสิบห้าบาท เขาดึง ดึงหักษา
นี่บ้านอย่างเหรอ อ่ะ
ต้มมาเหรอ
ศพมาอ่านี่ก็เข้าบ้านศพมาแล้วนะครับ
ไม่รู้มันแบบนี้
อันนี้ก็เป็นสวนสัตว์
มันแบบนี้
อ่านะสวนสัตว์อ่ะไทยสวนสัตว์อ่ะ
เนี่ยเนี่ยมันแบบนี้
เนี่ยแหละครับก็เป็นสวนสัตว์ของโกยวน
เว้ย
ก็อย่างว่าแหละครับนะ
มันเจ็บ
อ่า เป็น
ตอนกลับมานั่งหลังดีกว่าไอ้เหี้ย
ของทายาทของเขา นะครับ
ก็เดี๋ยวแม่เข้าตายแล้ววะ
โกยวนก็รู้สึกว่า
ตายอย่างคนหมด
อายุจะมากแล้ว นะครับ ร่างกายก็ก็อ่อนก็แอ ไอติมด้วย
นี่ อ๋อผมพูดละ
ไอติมไปทักไวมันก็ดูไม่ทันนะ
ลุงเรืองผมพูดละทำไมแม่ผมถึงซื้อโจ๊ก แม่ผมน่าจะซื้อคือผมซื้อโจ๊กคือตกกับคือผมกินเนี่ยก่ะ
ฮะ เออแล้ว เดี๋ยวไอ้พี่เดินมันก็จะปะร้านโจ๊กมันก็
แม่
เออ
ตอนกลับค่อยซื้อ
ซื้อ ซื้อโจ๊กถุงครับมาเรียกอ่ะมันก็ ฮะ ซื้อโจ๊กถุงครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นพี่ผมก็ซื้อผมก็ผมก็ชอบอ่ะบอลล
ทีนี้เขาบอกว่า ถุงเท่าไหร่ครับไอ้พี่ถามเขานะ เขาบอกถุงสามสิบห้า แม่
ตาย
แม่ผมมาสาวให้กะแม่ก็
ถึงสามสิบห้ากะ
บอถ้าเขาอู้นะอย่างเขายังบ่ฮู้เลยว่าจะถุงเท่าไหร่อ่ะ
ผมก็ซื้อบะแรงคุณเอา
เออเออชื่อเขาตอนขายจะกลับอ่ะนะ นะ
แล้วแม่ผมซื้อเพื่อไปกิน
ก็ชื่อกินเองนะกะกินก็บ่มึงนะกะ
แต่แม่ผมเนี่ยเนี่ยกับข้าวของแม่ผมนั่นนะ
ย่าหยัง ย่ากิน
อันนั้น แกงมนุน
อ้าวล้ำนี่ว่าแม่มึงแกงมันหนุนอ่ะ
แกงขนุนหรือตำขนุน
ทั้งยังว่าหันจวนตะกี้เนี่ย
ตำขนุนหรือแกง
แกง
เออ
แกงนะ แต่ แต่เจ้า หรือว่าตอน
ตะกี้ฉันยังมาบอกว่าจะกิน
อันแปลว่าอันแปลว่าแม่น่าจะซื้อให้ผมกินแหละ
ว่าจะกินตัวอัน นะ หรืออย่างไร
ไปถึงแล้ว ไปถึงแล้ว แอบกิโลเดียวเออ ไม่ แอมหนึ่งพันเมตร แอม แอมประมาณ สิบเมตรสาม สามพันเมตรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอมสักประมาณสาม ประมาณพันเมตรนะ หรือว่าประมาณพันเมตร
งามกว่าไอ้จิ้มว่างามกว่า
งาม
ไอ้จิ้มจิ้มต้องถ่ายงามนะ คืองามเหมือนก็คนไทยนะกะ
ไป
อ่านี่ก็เป็น แม่น้ำวังนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะแห้งคลอเลยนะครับน้ำไม่ค่อยจะมี
ก็เขาก็หน้าไม่เหี้ย
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านก็สูบไปใส่ไร่ใส่สวนกัน
พี่แพ้ด้วย คนต้องแพ้ ต้องแพ้ได้ก็แบบไอ้เหี้ยนะบางแล้วยังไม่ได้ถูกเลย
นะครับ น้ำก็รู้สึกว่าน้อย
เลิกต้ม
อ่า
เลิก
ไม่เหมือนตอนหน้าฝนเลยนะครับ
ไอ้บ้า เป็นแบบว่าโลกโลกเก้าเดียว
อ่าอ่าเล่นเอาจนคอกไอ้พวกนี้หักไปเลย
จมไม่อยู่หัวตาดังเพชรอะ ดังเพชรเล่น ไปแล้วสวน
นะครับ
ต้มไว้น้ำมาต้มต้มต้มเออแพ้คิดว่าคนเดียวแต่หาดูสินค้ากับน้ำลึกอะ ไม่จัดอ๋อจัด จันมันจัด เลยแบบไอ้ก็หันเลย คุณนะ อ๋อฮะหันนะหันนะ อยู่ตรงสะพานท่านน่ะ
โอ้โหรถเขาจอดจากนี่เลยจ้ะ
โอ้
แล้วเขาก็เดินไกลอะค่ะ
เดี๋ยวละสะพานนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน
พอแล้ว ผมได้จัดท่าน ขอจัดคุณ
อ่าตาเจ๊เจ๊เก็บภาพจ้ะ
เออ ว่าคิดกันว่าคิดกันได้แบบ
พอหรือยัง
อ้าวพอเลยสต็อป